สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน
พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง โอ อิชิ Ice Lemon Tea แมทสนุกหลุดกรอบความสดชื่น ดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิก ผิวนุ่มผมนิ่มหอมอันดับหนึ่งที่เราไว้ใจ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ชีวิตไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
Hello baby.
แค่เปลี่ยนมุมมองก็เห็นได้มากกว่า
Ion V My V My Version.
เธอคือแสงสว่าง ฉันดีใจที่ได้มาพบเธอ It must be one only you only one อยู่เคียงข้างกันตลอดกาลให้นานๆแสงสว่างที่ไม่เคยจาง
เลือกหลอด แอล อี ดี บี วัน อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ
ร้อนร้อนเหนื่อยๆถ้าอยากสดชื่นดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทยิ่งร้อนยิ่งเหนื่อยถ้าอยากสดชื่นอ่ะเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติดีแน่เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาท
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
วันดีๆ ก็มีเรื่องให้เลอะได้ ใหม่ Fine Line ซักผ้าเข้มข้น Deluxe Perfume ล้ำหน้าด้วยพลังเอนไซม์ช่วยขจัดคราบให้สะอาดลึกยิ่งกว่า พร้อม Charming Booster หอมให้คุณพร้อมเฉิดฉาย Fine Line ซักผ้า
ดับร้อนไว เปลี่ยนเครื่องใหม่ที่โฮมโปร หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดับร้อนสูงสุด สามพัน บาท ไดกินเครื่องปรับอากาศติดผนัง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู เพียง สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่โฮมโปรทุกสาขาและออนไลน์
คุณมิกทองระยะจากเมควิกค่ะ
มิกทองระยะคว้ารางวัลดารานำชายที่ขายโปรโมชั่นเดิมทุกปียอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง
ผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนถึง สามสิบ เมษายนนี้
และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ซีคอน หกทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พัฟและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
อิชา comeback พรชิตาก็ comeback ค่ะ
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ Power by Mega Sale งานเซลล์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณต้องไม่พลาด สิบห้าถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
สิริบัญชา แอลกอฮอล์สเปรย์โฉมใหม่ ใช้งานง่าย สะดวก ในขวดรูปลักษณ์ใหม่ ไม่เหนียวเหนอะหนะ สิริบัญชา แอลกอฮอล์สเปรย์
วันนี้กีพุกเด็กสมบูรณ์ไปได้ง่ายทุกที่ซีอิ๊วเม็ดมิติใหม่แห่งความอร่อยทำจากซอสถั่วเหลืองเข้มข้น ผัดง่าย ต้มก็ได้ สีสวยใส อยากได้ซีอิ๊วแค่ละลายน้ำเหมือนเป๊ะลองปะ
รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache.
รู้ไหมคะ ทำไม Coway ถึงน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งซับ Coway แล้วสะดวกเพราะมีโคดี้ดูแล ซับแล้วสบายจ่ายราคาเบาๆ ซับแล้วติดตั้งเร็ว
ที่หนึ่งของเซล
Coway แบรนด์เครื่องกรองน้ำ subscription ที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่ง
เฮียหนุ่ม
อะไร
ถ้าลูกเราอยู่บนกล่องใครจะขายดีกว่ากัน
ก็เฮียไง
หนูสิ
เฮียสิ
หนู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 
เฮียนี่นี่นี่
ตอนนี้ก็สองร้อยล้านหลอดแล้วนะ ถ้ามีลูกเราจะเท่าไหร่
อุ้ยนั่นสิสองเฟรชช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่าสองร้อยล้านหลอด
ปากสะอาดเฟรช
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
บางจากไฮดีเซล S แรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ เติมบางจากทุกชนิดทุก ห้าร้อย บาท ฟรี น้ำดื่มขวดใหญ่ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรื่องเล่าเช้านี้หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีท่านผู้ชม ว่ากันต่อไป อ่ะเกิดเหตุ